สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องครับผมเนาะมื้อนี้ครับ วันที่ 29 เมษายน 2567 ครับ มื้อนี้ครับจะนำรายชื่อมาให้ปู่เปิดดวงให้ FC ทางช่องครับผมเนาะสำหรับคนที่ฝากรายชื่อผมมาครับผมมื้อนี้ครับจะมานำเลขปู่ 40 ให้ FC ทางช่องความครับ ครับผมปู่
เจริญพร
สาธุครับผมเนาะวันนี้ 29 แล้วครับผม มาตามเลขปู่ 40 โค้งสุดท้ายครับผมเนาะให้ FC ทางช่องครับ งวดที่แล้วเป็นไงปูงวดที่แล้ว
หมดก็เหล็ก วิ่งมัน
งวดที่แล้วเข้าแค่เลขวิ่งนะครับ งวดนี้
บน
เด่น
เด่น5ตัวเดียวงวดก่อน5กับ8แต่ว่าเขาฟัน
คือว่าเด่นบนล่างปู
5 ต้น
แม่นบ่
บนล่าง
890เด่นบนล่าง
เงิน
อ๋อ
เดินดีดีเด้
ครับผม 890เด่นบนล่าง บน เด่นเก่าที่ปู
ฟันไปที่เก่า
9เด่น9รอง6
แม่น
ชุด5หาคู่บ่ปู
5ชุด
5คู่ กลับด้วย
5ชุด กลับด้วยบ่แม่นตัวตรงเด้
ครับผม0 9 6 9 7 9 8 9 6 1ครับผม เด่นที่69แล้วก็89เอาปูพูดที่เราออก98นี่ปู
แม่น
งวดนี้จะออก89บ่งวดนี่
มันเด่นแห้งเด้
แม่นบ่ปูเอาคือวางสั่น
แม่น 8 9
นี่ครับงวดที่แล้วออก98บนแล้วก็79ล่างปูก็ให้ตัวเก่าครับผมเนาะ79กับ89 98ครับ
ล่างยังเป็น91ตัวเดียว
บนก็วิ่งเก้าล่างก็วิ่งเก้าที่ปู
แม่น มันเด่นที่
เด่น9รอง1
9กับ1เก้ามาแห้งทั้งบนทั้งล่าง
ล่าง 2ตัวท้าย ล่าง91 96 97
ยังตรงกันก็สุนันอยู่
แม่นครับผมปูบนล่างตรงกันที่96 69 97 79บ่น่าเสียครับผมเนาะ79ออกบ่อยมากครับผม ปูเห็น97ตัวเก่าปูนี่เมื่อกี้ออก79
เป็นไปได้ <laughs> เด่นที่9
เด่นที่9สิครับ
167มาตัวไหม
ฮะ
167มาตัว
167มาตัวล่าง
แม่น กันเฮาเก่ามากก็จะ 91 1 1มันมาแห้งอันดับ2เลยนี่
วงกลมให้ 91 91 ครับผม
เอาแต่เด่นออกมานะ
1กับ9เด่นล่างครับ91 96 97ชนกัน96 69 97 79บนล่างครับ แปลกมากกว่านี้ให้ตัวเก่านะพูดเนาะ
ออกน้ำกันก็ได้ สงสัยอยู่ออกน้ำกันมัน
อ๋อตัวเก่าว่าปู09มาตัวเก่าด้วยนั่น0990ออกบ่อย ครับ
หมดก่อน เฮาฟันไปที่789อันบ่
ครับผม789
เฮาหลัก10มาใส่หลัก10มันหลุดเหรอ
หลัก10 5กับ6 เลขติด789
แม่น แม่น เฮาว่างหลักหน่วยไหม
มาหลักหน่วย
ว่างหลักหน่วย
มานำกันจิปู
ว่างนำกัน
789นำกันเลย
789
789มาด้วยกันครับผมบนออก598ล่างออก79ครับงวดที่แล้ว งวดนี้ เด่นบนล่างที่ปู
แม่น
890เด่นที่9 บนล่างเลย
เด่นที่เก้าแม่น
เด่นที่9บนล่าง
เด่นทั้งบนทั้งล่างเลย
พวกไปบอกปูเก่า งวดที่แล้ว2ตัวนะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างครับ
มันสิอยู่หั่นล่ะ
<laughs> ปูบางจะดูกับผมเนาะนี่ครับ บนวงกลมที่69แล้วก็89ครับ ล่างวงกลมที่91ครับผมเนาะนี่ครับผม อากาศร้อนมากครับผมเนาะที่ไหนร้อนบ้างครับผม วัดปู40กับแห้งร้อนครับผมเนาะ นี่ครับผม
ล่มล่ม
โอ้
ล่มล่มหมุน
ล่มแห้งครับผมล่มแห้ง ล่มแห้ง
มันล่มหัวกุด
ครับผมปู แล้วปูถามเนี่ยปูวันนี้ฟันดีป่ะครับวันนี้
ฝันดีอยู่เด้
ฮะ
ฝันดี
วันไหนก็ว่าฟันดีปู
ไปนอนอยู่หลักกลางบ้านนะ
ลักกลางบ้าน
แม่นน้ำปูตากลางหลักกลางบ้านนะ
อ๋อครับผม
นอนไปนอนอยู่เตียง
ครับ
มัน เด็กน้อยผู้หญิง ก็บ่แม่นเด็กน้อยแต่เขา13 14ปีแล้ว
ครับ
14 15ปีอยู่นะ
ครับผม
เขาเห็นนอนอยู่หั่นเขาก็เลยไปนอนนำ
อ๋อ
ว่าผู้ นอนนำในเด้อปู่ว่าซั่นนั่นมันหนูนอนอยู่ด้านข้างเตียงอะนะ
ครับ
ผู้เบาอั่น มักหนูคุ้มมักหนูว่าซั่น
ครับ
อ้าวมานอนเฮ็ดจังซี่ซั่น
<coughs> นอนอยู่หลักกันบ้านที่ปู
แม่นอยู่
เอา อยู่ดีบ่เป็นบ่นี่
แม่นแม่นแม่น
สี่แยกเนี่ย
แม่น
อ๋อครับผม
อยู่ที่แยกเขาเจ้าเพิ่นมีเตียง นั่งเตียงหยังอยู่หั่นนะ
ครับ
ไปนอน อยู่หั่น
แล้วปูที่ว่าไงบ่นี่ ตีว่าไงฟัน หลักกลางบ้าน
จักสิตีว่าจั่งใด
<laughs>
ถ้าแม่นให้ตีสิตีเป็น64ประมาณจังซี่แหละมันตีมันก็ว่าเขาก็เลขคำนวณเนาะ
ฮะ หลักกลางบ้านก็เป็นต้นเดียวที่ปูเนี่ยหนึ่งเนี่ยปู
แม่นเนาะ
หนึ่งสี่แยกก็เป็น14แล้วผมว่า สี่อยู่สี่แยกพอดีเนาะจะเป็น14เลยครับผมเนาะหลักกลางบ้านครับผม บ้านสีสุขครับผมเนาะ สีสุขห้วยโมงครับ
เลยไปนอนอยู่หลักกลางบ้าน
ครับผม
ก็เลยมาคุมนำผู้เบามักเขานะ
ครับ นี่ครับให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะของปู 40 งวดนี้ครับ เด่นบนล่าง 890 เด่นบนเด่น 9 รอง 6 ครับ 09 79 69 89 61 ครับ เน้นที่ 69 89 คือขีดเส้นใต้61ปู
61คันมันบ่มาคันเก้าบ่มาคันหกมามันจะเป็น61เลยจังซี้นะ
ครับผม 6 มาเป็น 61 ส่วนเด่นล่างครับผมเด่นล่าง 9 กับ 1 ครับ วงกลมที่ 91 ครับผม ตัวรอง 96 97 ก็คือว่าว่างหลักสิบปูนี่ล่างกลับเป็นบ่
หลักสิบมัน4890เข้ามาจังซี่นะ
หลัก10 4890
50กว่างวด
ก็คือว่านี่เก้าว่างหลักสิบบ่
จะเน้นนั่งหลักสิบแล้ว
เน้นทั้งหลักสิบ
ตอนนี้
แต่ว่าล่าง
หนึ่งมันก็ไม่แห้งเลยหนึ่ง
ครับ
มาอันดับสอง
เอาเป็นว่าบนล่างกลับด้วยครับผมเนาะของปู 40 ครับผม บนล่างกลับด้วยครับ สังเกตเบื้องมิตรเก่าครับผมเนาะล่างกับ91 96 97 บนกับ09 79 69 89นี่ครับผมแล้วก็
ฟันเก่าตัวเดียว
61 ฟันเก่าตัวเดียวบนล่างได้ปู วิ่งบนล่าง 9 เม็ดเดียวครับนี่ครับผม แคปหน้าจอเด้อครับผม FC ทางช่องครับผมเนาะทุกอย่าง ที่เป็นแนวทางครับผมเนาะให้เป็นแนวทางครับผมให้ FC ทางช่องพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะทำมากกันตามมากกับพันใดทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมนี่ครับ บน 69 89 ล่างวงกลม 91 ครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวพา FC บางทางช่องมาเบิ่ง ปูเฮ็ดอย่างน้อนี่ครับผมเนาะ จ้างสร้างมา หลังจากทำโรงครัวจะเสร็จแล้วมาปูกระเบื้องต่อครับผม
ลูกขั้วว่านั่นได้เสร็จ
เห็นบ่ปูลงครัวไปแล้วอีกบ่
ลูกขั้วนี่ก็
ยังกระเบื้อง พา FC ทางช่องครับผมเนาะ เดินมาดูโรงครัวครับผมนี่ครับโรงครัวของปู40ครับ โรงครัวครับเหลือแต่กระเบื้องครับผมเนาะนี่ครับมุงหลังคาแล้วล่ะครับผม โรงครัวครับ เหลือแต่ปูกระเบื้องแล้วก็ไล่ฉาบนิดหน่อยครับผมเนาะ ส่วนฝั่งนี้ ทีมงานสร้างก็เริ่ม ก่ออิฐบล็อกนะครับนี่ครับ
เขาเจ้าเป็นเจ้าภาพกระเบื้องให้ได้เฮ็ดเพื่อเจ้าก่อน
ไผปูนี่เจ้าภาพปู
เจ้าภาพมัน
ทั้งมาทั้งใด
ร่วมในบ้านนี่ล่ะ
ในบ้านอ๋อ นี่ครับผมทีมงานสั่ง กำลังทำงานครับผม เอาตามนี้ครับผมเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ